สวัสดีค่ะนักเรียน สำหรับวันนี้เราจะมาเรียนกันเรื่อง การเลือกตัวแทนอย่างถูกต้องและเหมาะสม การเลือกตัวแทนอย่างถูกต้องและเหมาะสมนะคะ ซึ่งเราก็จะมีวิธีการเลือกอยู่ 2 แบบ ก็คือการออกเสียงโดยตรง โดยมีการโหวตหรือการลงคะแนนนะคะ และการเลือกตัวแทนไปปฏิบัติหน้าที่ ก็จะเลือกคนที่เหมาะสมมีความสามารถนั่นเอง ทีนี้เรามาดูว่าการออกเสียงโดยตรง เป็นอย่างไรนะคะ นักเรียนทุกคนมีส่วนร่วมในการ เลือกผู้ที่อาสามาเป็นหัวหน้าห้อง อาสามาเป็นประธานนักเรียนหรือคณะกรรมการนักเรียน โดยจะพิจารณาจากคุณสมบัติที่เหมาะสม เช่น มีความซื่อสัตย์ มีน้ำใจ มีความเสียสละ มีระเบียบวินัย และมีมนุษยสัมพันธ์ที่ดี มีความสามารถ ใช่ไหมคะ เวลาเราเลือกหัวหน้าห้อง เลือกประธานนักเรียน หรือเลือกคณะกรรมการ เลือกตัวแทนของเราเนี่ย เราก็ต้องดูสิ่งเหล่านี้ ว่าเอ๊ะ เขาควรที่จะมาเป็นผู้นำของเราหรือเปล่านะคะ เมื่อนับผลการลงคะแนนแล้ว ถ้าผู้สมัครคนใดได้คะแนนเสียงมากที่สุด ผู้นั้นก็จะได้รับคัดเลือกให้เป็นหัวหน้าห้อง เป็นประธานนักเรียน หรือคณะกรรมการนักเรียน เพื่อเข้ามาทำหน้าที่ตามตำแหน่งที่ได้รับ ดังนั้นวิธีการออกเสียงโดยตรง โดยมีการโหวตหรือลงคะแนนเนี่ย ก็คือทุกคน นะคะ ทุกคนเป็นผู้เลือก ทุกคนเป็นคนโหวต ทุกคนเป็นคนลงคะแนน แล้ว ใครได้คะแนนมากที่สุด คนนั้นก็จะได้รับตำแหน่งนั้นไป ง่ายไหมเอ่ยเข้าใจนะคะ เข้าใจไหม เรามาดูวิธีการอีกต่อไปกัน วิธีการอีกอย่างหนึ่งก็คือการเลือกตัวแทนไปปฏิบัติหน้าที่เราก็จะเลือกคนที่เหมาะสมมีความสามารถเช่นกัน แต่จะเป็นการเลือกบุคคลให้เป็นตัวแทนไปออกเสียง หรือตัดสินใจเรื่องใดเรื่องหนึ่ง เหมือนเมื่อกี้นั่นแหละ เหมือนเราเลือกประธานนักเรียน เพื่อไปออกเสียงแทนเรา เพื่อไปตัดสินใจแทนเรา เหมือนเราเลือกหัวหน้านักเรียนให้ไป ประสานงานแทนเรานั่นเอง แทนคนส่วนใหญ่ นะคะ ซึ่งตัวแทนเนี่ยจะเป็นผู้ที่คนส่วนใหญ่เห็นว่าเหมาะสมที่จะทำหน้าที่เป็นตัวแทนในการทำกิจกรรมร่วมกับผู้อื่น เช่นการเลือกตัวแทนเป็นคณะกรรมการกีฬาสีของโรงเรียน เป็นหัวหน้ากีฬาสี เป็นหัวหน้าสีอย่างเงี้ย การเลือกตัวแทนกลุ่ม เวลาเรานั่งเรียนใช่ไหมคะเวลานักเรียนนั่งเรียนเนี่ยนักเรียนก็ จะคุณครูบางครั้งคุณครูก็อาจจะให้ทำงานเป็นกลุ่มใครจะเป็นหัวหน้ากลุ่มเป็นรองหัวหน้ากลุ่มเป็นเหรัญญิกเป็นสมาชิกกลุ่มแบบนี้เราก็จะได้รับหน้าที่ที่แตกต่างกันไป นี่ก็เหมือนกันนี่ก็คือแบบนี้แหละนี่คือการเลือกตัวแทนของเรานะคะหรือพอทำงานเสร็จแล้ว เราจะเลือกใครให้ไปเป็นผู้รายงานหน้าชั้นเรียนผู้นำเสนอใบงานนำเสนอผลงานของเรา เข้าใจไหมคะ แบบนี้แหละ นี่ก็คือวิธีการเลือกตัวแทนไปปฏิบัติหน้าที่โดยตรงเลย ทีนี้ แล้วทำไมเราจะต้องเลือกวิธีการเลือกโดย2อย่างเนี้ยนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงอย่างไรเช่นเราเลือกหัวหน้าห้อง หัวหน้าห้องที่ดีก็จะทำให้ห้องเรียนของเราเนี่ยอยู่ในความสงบเรียบร้อย ห้องเรียนเรามีระเบียบห้องเรียนเราสะอาดสะอ้านห้องเรียนเราน่าอยู่แบบนี้ถ้าหากว่าเราเลือกถูกคนนะคะเลือกคนดีเลือกคนมีน้ำใจเลือกคนมีความสามารถ ถ้าหากว่าเราเลือกประธานที่ดีเลือกประธานที่เป็น ตัวแทนที่ดีของเรามีความประพฤติความรับผิดชอบที่ดี มี มีน้ำใจกับน้องๆกับเพื่อนๆแบบนี้โรงเรียนก็จะได้รับการปรับปรุงพัฒนา สภาพแวดล้อมให้ดีขึ้นเห็นไหมคะเห็นการเปลี่ยนแปลงไหมถ้าหากว่าเราเลือกคนที่เหมาะสมเลือกอย่างถูกต้อง สิ่งที่ดีก็จะเกิดขึ้นนั่นเอง ทีนี้เรียนเสร็จแล้วเรามาดูการบ้านของเรากันบ้างการบ้านของเราวันนี้นะคะคุณครูจะให้ทำใบงานนี้ ให้นักเรียน นำใบงานของนักเรียนขึ้นมาเลยใบงานนี้นะคะ เป็นกระบวนการการเลือกตัวแทนโดยการออกเสียงโดยตรง ให้นักเรียนเขียนการเลือกตัวแทนด้วยการออกเสียงโดยตรงเนี่ยมาว่ามีความสำคัญอย่างไรมีลักษณะอย่างไรที่คุณครูได้อธิบายไปแล้วนั่นแหละนะคะนำมาเขียนให้สวยงามเขียนให้เป็นระเบียบเรียบร้อยเขียนให้ถูกต้อง แล้วก็ระบายสีให้สวยงาม แผ่นนี้เสร็จแล้วมาดูอีกแผ่นหนึ่งนะคะใบงานวันนี้เรามีใบงาน2แผ่นใบงานนี้กระบวนการการเลือกตัวแทน ไปปฏิบัติหน้าที่ เมื่อกี้เราบอกว่า มีอยู่2วิธีใช่ไหมคะมีอยู่2วิธีก็นี่แหละ1เมื่อกี้ใบงานที่1ก็วิธีที่1นี่ใบงานที่2ก็วิธีที่2การเลือกตัวแทนไปปฏิบัติหน้าที่เป็นอย่างไร นะคะมีลักษณะอย่างไรวิธีการเลือก ที่คุณครูได้อธิบายไปแล้ว หากว่าใครมีความคิดเห็นเพิ่มเติม ก็เขียนลงมา เขียนให้ได้มากที่สุด และระบายสีให้สวยงาม เสร็จแล้วแค่นี้เองนะคะ ดังนั้น ในขณะที่นักเรียนกำลังทำใบงานทำการบ้านของเรา นักเรียนก็ให้ผู้ปกครองถ่ายรูปขณะทำใบงานด้วย แล้วก็เสร็จแล้วก็ถ่ายรูปคู่กับใบงานของตัวเอง ส่งคุณครูมาในอัลบั้มที่คุณครูสร้างไว้ให้นะคะ ในไลน์กลุ่มผู้ปกครอง สำหรับวันนี้ก็มีแค่นี้ค่ะ อย่าลืมตั้งใจทำการบ้านกันด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่ครั้งหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย